อ่อมหอยบ่ยาก ย่องใบยะนาง ตำตะไคร้แหลกๆ หอมแดงลงไปแล้วก็ตำจ้า น้ำยานางมาค้างไฟจ้า คนจ้ะคน คนละลายน้ำไว้ก่อนเด้อจ้า รอน้ำเดือดค่ะ ผงนัว ตักเครื่องที่เฮาตำใส่ลงไปจ้า เกลือ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลย ระหว่างรอหอยสุกก็มาเก็บลูกโดดตื่มค่ะ มื้อวานได้บ่ทันละหลายเนาะจ้ะเนาะ พริกก็อยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะจ้า โอ้ย มด มด ก็มดแดงส้มก็มีจ้ะ พุ้น หน้าแล้งนี่ล่ะจ้ะ สิจัดการแหย่ฮังเพิ่น แล้วใส่หอยจ้า หอย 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 หอยค่ะ หอย ผักปังกับผักนางเลิศลงไปจ้า ใส่ลูกโดดลงไปจ้า คนเป็นระยะเด้อจ้า เดี๋ยวมันติดหม้อเนาะ เสร็จละจ้า